สวัสดีตอนเย็นค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่สวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าแล้วนะคะก็วันนี้นะคะมีเวลานะคะทำสวนอังกฤษนิดหน่อยนะคะก็ช่วยกันย้ายต้นไม้กับนั้นนะคะแล้วก็ปลูกต้นไม้ใหม่นะคะก็ซื้อมาทิ้งไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะว่าวันนี้ได้งานอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะตอนนี้นะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะอากาศกำลังดีเลยค่ะก็ก่อนที่จะไปเดินดูต้นไม้ที่ปลูกใหม่วันนี้นะคะเดี๋ยวขออัปเดตตรง slope ตรงนี้นิดนึงนะคะก็เมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็แม่นะคะให้ย้ายต้นบุษบาฮาวายด่างออกมานะคะเราก็เลยให้นัดนะคะเอามาปลูกตรง slope ตรงนี้นะคะก็ตอนนี้เนี่ยเขาออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะมันอาจจะดูรกหน่อยนะแต่ว่า point ของการโชว์ตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากให้เห็นว่าเขาติดแล้วนะคะนี่ค่ะมีดอกไม้ด้วยเพราะว่าต้นนี้เนี่ยไปอยู่ที่สวนเกาะกลางนะคะไม่มีดอกไม้เลยเพราะว่าไม่ได้แดดนะคะพออยู่ตรงนี้ได้แดดนะคะคือเริ่มมีดอกให้เห็นแล้วค่ะก็เดี๋ยวเราตั้งใจว่าจะให้เขาแบบว่าคลุมตรง ที่เป็น slope ตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆถอนหญ้าออกนะคะ ก็ต้องรอให้รากเขาติดแล้วก็แบบเลื้อยเกาะไปแล้วก็ยึดดินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะซื้อมาปลูกเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกองหินกองใหม่นะคะ ไปขนมาจากหลังบ้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาทำทางเดินต่อนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยทำทางเดินที่สวนอังกฤษนะคะ แล้วก็เพิ่มทางเดินตรงกลางนะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกครึ่งนึงนะคะ ยังไม่ได้ทำนะคะนี่ค่ะ นัดไปขนมาแล้วนะคะ ขนเก่งมากๆเลย ไม่ต้องใช้แบบว่าแรงรถแรงเครื่องจักรเลยนะคะ เพราะว่านัดทำงานดีมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปเดินดูนะคะ วันนี้ว่า ปลูกต้นอะไรนะคะ ปลูกนิดหน่อยเองค่ะ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีเวลาไปซื้อต้นไม้นะคะ นี่ทางเดินนะคะ นัดก็ทำความสะอาด บันไดให้นะคะ ตอนนี้เหมือนได้บันไดใหม่แล้ว ตอนแรกมันแบบดำไปหมดเลย <laughs> เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะคะ ก็หลายๆปีด้วยตั้งแต่ย้ายเข้ามาก็ไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ด้านข้างตรงนี้ยังมีต้น verbena นะคะ verbena Serenity นะคะ ที่ปลูกไว้หลายเดือนแล้วนะคะ ก็โตขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาเริ่มจะสวยละหน้าหนาว ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะเราจะย้ายดีไหมแต่ว่าขอรออีกนิดนึงละกัน เพราะว่ามันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวจริงๆ แล้วจะเป็นช่วงที่เขาสวยจริงๆนะคะ ก็มันอาจจะดูสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ แต่ว่า ก็เขาไม่ตายนะคะ คือทนมากๆเลยก็คือหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะไม่ค่อยสวยเท่าฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นจะดูฟูกว่า เพราะว่าฝั่งเนี้ยจะโดนร่มนะคะเนี่ยค่ะของต้นชงโค ตอนนี้คือต้นชงโคก็แบบว่าเป็นพุ่มสวยมากๆเลย แล้วก็เริ่มมีใบร่วงนะคะ นิดหน่อย แต่นิดเดียวเท่านั้น เพราะว่ามันเพิ่งจะหมดฝนไปนะคะ เมื่อ 2-3 วันก่อนฝนก็ยังตกอยู่เลยค่ะ โอเค งานวันนี้นะคะ ย้ายต้นไม้นิดหน่อยนะคะ ก็ จะมีต้นนี้ค่ะ ต้นชาฮกเกี้ยนนะคะ เพราะว่าพอดีว่าเราทำทางเดินใหม่ใช่ไหมคะนี่เสร็จแล้วก็ตรงทางเข้าเนี่ยมันเปลี่ยน พอทางเข้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องแบบว่าย้ายนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ต้นชาฮกเกี้ยนเนี่ยมันเป็น อยู่ตรงมุมตรงทางเข้าเลยนะคะ ก็ย้ายออกมาประมาณ 50 เซนนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกมันจะอยู่ด้านหลังตรงนู้นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ย้ายออกมาข้างหน้าละ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เขาเป็นพุ่มกลมๆอ้วนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาหินมาวางไว้ข้างหน้าค่ะ นี่ก็จะได้ดูเหมือนเป็นทางเข้าสวยๆเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องย้ายต้นสีม่วงตรงนี้ให้มาแบบว่าตรงแนวแบบตรงริมอีกนิดนึงนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ย ตรงนั้นมันเป็นแนวไง พอตอนนี้มันมีแนวใหม่แล้วก็ต้องย้ายนะคะ ต้นไม้น่าจะงงเธอจะย้ายอะไรฉันนักหนา <laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศด้านหลังนะคะ ก็พระอาทิตย์กำลังจะลับเลยค่ะ สวยมากๆ แล้วพอตอนนี้หญ้าน้ำพุเริ่มกลับมามีดอกหญ้าแล้วนะคะ ดูสวยมากเลย โอเค ก็ เขาเพิ่งจะถูกย้ายนะคะ ตอนนี้แบบว่ายอดเขาจะตกนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฟื้นแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้อัดน้ำเข้าไปเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็มีต้นอะไรอีกที่ย้ายวันนี้ อ๋อ นี่ค่ะ เราจำชื่อต้นไม่ได้อะ ย้ายมาจากสวนของแม่นะคะ นี่ โอ้ยนกตัวเล็กเต็มเลยค่ะตอนเย็นคือนกเขากลับรังเนาะน่ารักมากนี่ค่ะต้นเนี้ย จำชื่อไม่ได้ต้นมันอยู่ อากาเว่ก็ไม่ใช่เนาะมันต้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละช่างมันเถอะ แอฟริกาอะไรสักอย่าง คือแค่ตัดมาเลยแล้วก็ปักเฉยๆเลยนะคะคือเขาน่าจะอยู่ตระกูลเดียวกับจันผาก็คือน่าจะติดนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเราเอาเข้าไปไว้ตรงริมนิดนึงนะตรงมุมเลยเพราะว่าตรงเนี้ยกลัวจะเดินไปเดินมาจะแทงตานะคะก็เลยต้องไว้ตรงมุมนิดนึงค่ะ นี่สวยมากตอนนี้แดดกำลังมาเลยโอ้โห นี่ค่ะส่วนมุมโปรดของเราแล้วก็นี่ค่ะจะมีต้นนี้เลย ต้นสับปะรดสีนะคะมีอีก3ต้นอันนี้นัดเอามาให้นะคะก็เลยเอามาปลูกตรงนี้นัดบอกว่าเขาชอบแดดเพราะว่าที่เอาย้ายมามันมีแดดเนาะแล้วก็พออยู่ในแดดเนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจนะเราไม่เคยได้ยินว่าสับปะรดสีชอบแดดแต่ก็ตรงนี้อาจจะชอบแดดก็ได้เพราะว่าเขาเอามาจากที่มันมีแดดเนาะได้มา3กอก็เอาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เราย้ายนะคะ นี่บัวดินยังอยู่เลย <laughs> เมื่อเช้าบัวดินบานสวยมากแต่ว่าไม่ทันเก็บภาพนะคะยังอยู่ อันนี้ของคุณพี่ที่เขาติดตามช่องเราเขาให้มาคุณพี่ วราพรนะคะพี่แอลขอบคุณมากๆเลยที่เขาส่งหน่อไอส่งหัวมาให้เราอะแล้วก็เก็บแล้วก็ปลูกตอนนี้ก็หลายปีแล้วนะคือขยายพันธุ์เองแบบดูสวยขึ้นมากเลย แล้วก็นี่ค่ะ ต้นนี้คือต้น American Beauty นะคะก็ย้ายมาจากสวนรอบบ่อปลานะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเรากะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นที่นั่งแล้วเพราะว่าปลูกอะไรก็ไม่ค่อยสวยเพราะดินมันไม่ดีจริงๆแหละก็ต้องยอมแพ้นะคะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นต้นใหม่ค่ะขอบอกว่าแค่เดินมาตรงนี้หอมมากคือต้น cooling หรือว่าคนขายเขาเรียกว่าลาเวนเดอร์ขาวแต่ว่าเรา รู้สึกว่าจะเป็น cooling หรือ curry plant อะไรประมาณนี้แหละก็เป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะเพราะว่าต้นนี้เราเคยเอาไปปลูกให้เพื่อนที่บ้านเพื่อนนะคะตอนจัดสวนให้เพื่อนแล้วก็แบบพุ่มเขาฟูมากๆเลยเราก็เลยทิ้งระยะไว้ให้เขานะคะก็คือของเพื่อนสวยไงก็เลยเอามาปลูกบ้างนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโซนที่จัดสวนใหม่นะคะเนี่ยค่ะทางเดินที่ทำไปนะยังไม่มีหินเลยก็คือหินที่กองไว้นั่นแหละเดี๋ยวต้องไปซื้อพลาสติกมาเพิ่มก่อนเพราะว่ายังหาเวลาไม่ได้อาจจะอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็มีต้นนี้อีกหนึ่งต้นค่ะเพราะว่าตัดออกมาได้2กิ่งนะคะที่เอามาจากสวนของแม่ค่ะ โอเคที่ปลูกใหม่วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะแล้วก็ ยังไงดีเดี๋ยวพาเดินดูกุหลาบนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมีนิดหน่อย นี่สีเหลืองตั้งแต่วันนั้นก็ยังเหลืออยู่นะ เกรแฮมโทมัสค่ะอันนี้หอมมาก แล้วก็วันนี้มี Lady of Mackin ด้วยค่ะ Lady of Mackin ก็ไม่ได้เห็นนานละ นี่น่าจะบานไปหลายวันแล้ว แล้วก็จะมีพวงสวยๆ นี่คือ Radio Time นะคะ สีเขาละมุนมากเนี่ยค่ะ นี่คือแบบว่า เนี่ยใบก็เป็นโรคนะ แต่ว่าช่อนี้คือสวยมาก หอมด้วย หอมแรงค่ะ สีละมุนละมุน ตรงนี้ก็มีอีก นี่ เยอะมากเลย อันนี้ต้นเดียวนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกพวงหนึ่ง ด้านหลัง Strawberry Hill ก็กำลังออกมาอีกดอกหนึ่งละ ตรงนี้มูแลง มูแลงก็เท่าที่ดูก็คือมีดอก แล้วก็มีไอ้แมลงนี้ที่มันชอบกัดต้นไม้เราด้วยนะ มันอยู่ตรงนั้นพอดีขึ้นไปเอาไม่ถึงอะ มีรังนกด้วยอยู่ตรงเนี้ย <laughs> คือทิ้งร้างจนนกมาทำรังอะ อันนี้ Strawberry Hill นะคะ ผ่านแดดมาทั้งวันเลย แล้วก็จะมีเซนต์สวีตันนะคะ สูงไปไหม น่าจะดูไม่ถึงอะ เนี่ยค่ะ อยู่ข้างบน <laughs> ไม่ได้ตัดแต่งมาเป็นปีเนาะ กุหลาบเนี่ยค่ะ มีทั้งกิ่งเก่ากิ่งใหม่นะคะ แต่สวยสวยละมุนมากค่ะ มองมาฝั่งนี้ก็มีซุ้มเก่าๆอยู่นะคะ ย้ายไปย้ายมายังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะ แล้วก็มีผกากรองที่ยังสวยเด่นอยู่นะคะ ผกากรองสีขาวค่ะ นี่ค่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆจัดไป แล้วก็คราวที่แล้วก็คือเนี่ยค่ะ ทางเดินที่ทำเนาะ มันจะได้แค่ครึ่งเดียว ที่เป็นทางเดินหินนะคะ นัดก็เอามาใส่เพิ่มละ ตอนแรกตรงนี้คราวที่แล้วที่ทำวิดีโอไปอาจจะยังไม่ทันได้เห็นเนาะ อัปเดตตอนนี้ใส่เสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ ฉากหลังก็จะเป็นบ้านนิดนึงแบบนี้ น่ารักอะ่ะ คือโดยรวมแล้วแฮปปี้กับสวนนี้มากเลยนะคะ แล้วก็มีเราก็จะปลูกกุหลาบแซมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะย้ายกุหลาบที่มันดูไม่สวยอะ่ะ อยู่ตรงนั้นไม่แฮปปี้ก็ย้ายมาไว้ตรงกลางสวนอังกฤษเนี่ยแหละ เพราะว่ามันได้แดดเต็มๆเลยค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นเบเวอรี่นะคะ ออกดอก แล้วก็อย่างต้นเนี้ยต้นเทียนหยดเขาก็แฮปปี้แล้ว เพราะว่าได้แดดเต็มๆเลย นี่ค่ะ ดอกหญ้าก็สวยขึ้นมากเลย เพราะว่าตัดแต่งไปนะคะ ก็หลายเดือนกว่าจะกลับมา แต่ก็ตอนนี้ก็สวยแล้วค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ วันนี้ก็เข้าสวนนิดหน่อยนะคะ ให้หายพอคิดถึงนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ